นี่เห็นไหม ว้าวสุดยอดไปเลย เจ๋งไหมครับ <laughs> เหมือนแบบแมลงโบราณเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยแล้วดู ตัวเขาเห็นไหมฮะมันก็เป็นปล้องๆเหมือนกันหัวข้อ แล้วก็ข้ออีกข้อหนึ่งแล้วก็ท้องนะครับ แล้วก็จะมีขอบสีส้มๆตามตัวนะเห็นไหม โห <laughs> อัศจรรย์มากเลยครับสัตว์พวกนี้แล้วก็เจอหลายตัวด้วยนะ หกขานะครับเจ้าไทโลไบต์ตัวนี้หกขาเนาะแล้วก็นี่ เหมือนรูปทรงของแมลงโบราณนะครับ เจ๋งมากเลยเจ๋งมากเลยเขาขายกันในตลาดประมาณเท่าไหร่นะพี่โจ
ตัวละ 200 ตัวประมาณ 200
200 300 ประมาณเนาะแพงนะเนี่ยสำหรับแมลงแบบแค่อย่างเงี้ย
จริงเหรอ อืม
แพงนะสำหรับแค่แมลงย่อยสลายนะแพงมากเลย <laughs> โอเคเราเอาเขาเก็บไว้ที่เดิมแล้วกันเนาะเห็นไหม ไทโลไบต์ <laughs>